นี่มาแล้วนะคะใส่ชุดนักเรียน กำลังสวัสดีคุณครูด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่เกดกำลังจะไปรับพี่เกลลี่ที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราไปรับน้องธันวามาแล้ว สวัสดีค่ะพี่ๆกัน สวัสดีค่ะ โอ้โห ทรงผมใหม่หล่อจังเลย ตอนนี้แม่เกดไปรับน้องธันวามาแล้วนะคะ พี่เกลลี่กับน้องธันวาเรียนคนละที่นะคะ ทุกคน เรียนคนละโรงเรียนนะคะ ก็เลยต้องไปรับน้องธันวาก่อนแล้วก็มารับพี่เกลลี่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราถึงหน้าโรงเรียนพี่เกลลี่แล้วนะคะกำลังต่อคิวเข้าไปรับนะคะ ทุกคน นี่ธันวาดีใจมากธันวาเลิกเรียนแล้วใช่ไหมครับไหนให้พี่ๆดูดิธันวากินอะไรครับ ขนม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปรอพี่เกลลี่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าโรงเรียนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพี่เกลลี่ลงมาหรือยังนะคะ ทุกคน นู่นเด็กๆกำลังลงมานะคะ นี่ ตอนนี้โรงเรียนพี่เกลลี่กำลังสร้างห้องเรียนใหม่ด้วย ไปหาดิวันนี้พี่เกลลี่ใส่ชุดอะไรนะ ชุดอะไรครับ ชุดนักเรียน นู่นพี่เกลลี่กำลังเดินมา โอเคเดี๋ยวไปรอพี่เกลลี่กัน นี่นะคะ ตอนนี้เด็กๆเลิกเรียนกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงตรงเลยนะคะ ทุกคน พี่เกลลี่กำลังเดินมาอยู่นะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่เกลลี่มารอหน้าทางออกแล้วนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวดูดิพี่เกลลี่อยู่ตรงไหน นี่มาแล้วนะคะใส่ชุดนักเรียนกำลังสวัสดีคุณครูด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชะเดิน <laughs> สวัสดีค่ะ
ยา อะไรติดเต็มเลยอะ
ฮะซื้อกล้องใหม่
จริงเหรอ
จริง พี่เกลลี่น้องถามว่าซื้อเยลลี่มาให้น้องไหมคะ
มันมีแต่อันที่วาไม่ชอบ
มันมีแต่อันที่วายไม่ชอบเหรอ
มันจะเป็นเยลลี่แบบที่มันเป็นดูดๆอะ
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
อ๋อ พี่เกลบอกว่ามันไม่มีครับธันวาคุณครูยังไม่ได้เอามาเลย เพราะว่าคุณครูยังไม่มีเวลาไปซื้อมัวแต่สนใจเด็กๆอยู่ไง เข้าใจไหม เดี๋ยวรอวันหน้าถ้ามีพี่เกลซื้อมาให้นะครับ โอเคเดิม <laughs> ทำมาทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรไหนลองทำใหม่สิ นี่เยลลี่ จะกินอยู่ไหมน่ะ กินไหมครับ กินอยู่เหรอ มันก็เลอะแล้ว โอเค เรารับน้องธันวากับพี่เกลลี่มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนครับธันวา ไปแวะไหนครับ
ไปแวะเซเว่น
ไปแวะเซเว่น พี่เกลจะซื้ออะไรเซเว่นไหมคะ
ซื้อขนม
โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเซเว่นกันเนาะ
วัดทุกคนรัฐ
ครับ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงเซเว่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทั้งสองไปซื้อขนมหลังเลิกเรียน โอเค ตอนนี้ได้แล้วไหนมาดูหน่อยซิซื้ออะไรมาบ้าง
ซื้อจุดๆๆมาค่ะ
นี่อย่างแรกเลย อันนี้ของใครครับ
ของตุนว่า
ธันวา โอ้โหไหนขอดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อย <laughs> ไอพี่ๆดูซิคืออะไร ระบายสี อันนี้เราซื้อในเซเว่นนะคะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้จ้า
139 บาท แล้วอันนี้ล่ะคะพี่เกลซื้ออะไรมาบ้าง
ขนมทรงอย่างแบนค่ะ
ขนมทรงอย่างแบด นี่ทุกคน อันนี้กินแล้วลิ้นจะเป็นสีแดง นี่ แล้วก็มีขนมของโปรด
แล้วก็ขนมใดๆ
ไดโนเสาร์ ไอติมด้วยเหรอ
แล้วก็ไอติมไมโลแล้วก็น้ำแดงเขาไม่ได้จ่ายค่ะ
โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปกินที่บ้าน <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะพี่เกลนะตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเจเดน
อะไรเนี่ยพูดเหรอ
ชุดเราเปิดดูเราเปิดดู ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า
คาราเบ
อันนี้แม่เริ่มขยับไซส์ให้เกลลี่แล้วนะจาก140เป็น 150
แม่ไม่ทำไงอ่ะ
นี่ธันวากำลังจะเล่นอะไรครับ ระบายสีเหรอครับโอ้นี่เดี๋ยวแม่ทำให้นะ
สวยมากเลย
สวยไหมคะพี่เกล
สวย
โอ้ยขอดูกระโปรงหน่อยขอดูกระโปรงหน่อยเร็วมันเป็นชุดกระโปรงนะคะอันนี้นะไม่ใช่กางเกงนะ นี่ยังจะใส่คู่กันน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักนี่ โอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะคะไปรับพี่เกลลี่รับน้องธันวาเรียบร้อยแล้วนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย